โอ้โหโดด เดี๋ยวผมต้องขอตัวแป๊บนึงนะครับ ฝนตกไม่ไหว
โอเคครับ กราบสวัสดีพี่ๆนานาที่ชื่นชอบในการตกปลาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆนานามาชมอาการสปิวแล้วกัน ช่วงนี้เบื่อหน้าดินไม่ไหวเป็นไรไม่รู้ หันมานั่งสปิวแก้เหงาด้วยว่ะ ช่วงแรกผมตกเป็น balance นะครับ ตั้งห้าตกสามแต่อาการปลาน้อยมันกวนครับ หลังๆมาผมเลยตั้งเป็น
อ่าให้อยู่นั่นอยู่
ไม้ตายอ่อนครับ แข็งขึ้นมันจะได้มองอาการชัดขึ้นสำหรับปลา
แต่ก็น่าจะ สามหกว่ะ
ไซส์สวยๆ โอเคครับ ยังไงก็มารอชมกันครับ
ห้าเมตร ห้าเมตรใกล้หนามโมอ่ะ
บ่ได้ แต่มันน้ำมันตื้นไง มันบ่ได้ไง มันต้องล้างไง นั่นก็ล่ะ
ก็คือว่ากันเบ็ดกันกันหัวมันสามเมตรแล้วเนี่ย ไปแล้ว
เฮ้ยปลาดุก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  ปลาดุก จะได้จะมาใจนี่ จะได้จะมาใจนี่ หัวสั้นโคกโลกนี่ เฮ้ย เฮ้ยสวยๆครับตัวนี้ เอ้ยไซส์ใหญ่จังตัวนี้ มาแล้วครับปลาดุก อือหือ ไซส์สวยเลยตัวนี้ เปิดวิทยุไปไง ของกองทัพอ่ะ
ก็เข้าตีในการกินนะ
อืม เปิดไปนะ เป็นเป็นดีเจอ่ะ <laughs> เอาเพลงคนเฒ่าขออ่ะ
อ๋อ
อืม โอ้โหโดด โอ้ตัวนี้แรงดีมาก อืม มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่เต็มปากเลย ไม่ตายอ่อน อืม